โอเค โอเค โอเคนะครับ ถ้าดูคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืม อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เย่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  โอเค ก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม นารูโตะบน PPSSPP นะครับ มันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
My life is a party, my home is the club. I party like a rock star, dance until I drop. My life is a party.
โอเค แอปที่ใช้ก็เป็นแอป แซด เอ นะครับ ให้ไปโหลดใต้ลิงก์คลิปผมและแอป PPSSPP ก็ให้โหลดใต้ลิงก์คลิปผมเช่นกันนะครับ โอเค ก็จะโหลดก็เข้าไปในแอป พี พี เอส เออไม่ใช่ พี พี ครับ แอป แซด เอ นะครับ โอเค โอเค แล้วก็ไปโหลดไฟล์อันนี้มานะครับ อยู่ใต้ลิงก์คลิปผมเช่นกันนะครับ สองร้อย เอ็ม บี นะครับ ให้ไปโหลดมาใต้ลิงก์คลิปผมเลยนะครับ พอโหลดเสร็จก็กดแตกไฟล์นะครับ กดอันที่สองครับ พอแตกไฟล์เสร็จนะครับ ก็จะได้อันนี้นะครับ ก็กดเข้าไปหนึ่งทีครับ ก็เลื่อนมาล่างสุดครับ นี่ครับเห็นอันนี้ไหมครับ ก็กดไปหนึ่งทีเช่นกันนะครับ ก็กดแตกไฟล์อยู่นะครับ พอแตกไฟล์เสร็จก็ได้อันนี้มานะครับ โอเค เป็น สองร้อยสี่สิบสอง เอ็ม บี นะครับ โอเค พอแตกไฟล์เสร็จเราก็จำไว้ดีนะครับ เราเก็บไว้ในไหนครับ นี่ครับ เราเก็บไว้ในเออ ยู ซี Browser แล้วก็ในนี้ครับ ก็กดมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพอเข้า PPSSPP นะครับ โอเค ผมจะตัดคลิปไปตอนที่เล่นเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับเกมที่ผมเล่นไปก็ใช้ได้อยู่นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครไม่เข้าใจตรงนี้ก็อย่าลืมเออคอมเมนต์ใต้คลิปหรือสอบถามผมได้ส่วนตัวเป็นทาง Facebook นะครับถ้าโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับโอเคก็สวัสดีครับบ๊ายบาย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 